จับสองโจรขับรถกระบะงัดตู้บุญเติม วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา เจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครปฐมแถลงผลการจับกุมนายอุดมอายุ สี่สิบสาม ปี และนายณัฐพงศ์อายุ สิบเก้า ปี โดยทั้งสองเป็นชาวกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม สองผู้ต้องหาโจรกรรมตู้เติมเงินบุญเติมจำนวน สิบห้า ตู้ สูญเงินกว่า สองแสน บาท โดยจับกุมได้ที่ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมยึดรถกระบะและตู้เติมเงินบุญเติมหนึ่งตู้ ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป รองผู้กำกับกล่าวว่าผู้เสียหายได้มาพบพนักงานสอบสวน เพื่อร้องทุกข์ให้หาตัวคนร้ายลักทรัพย์ตู้เติมเงินบุญเติม ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้สืบสวนจนทราบตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุ โดยติดตามกล้องตามเส้นทางที่รถต้องสงสัยวิ่งไปมา พฤติกรรมของคนร้ายทั้งสองจะตระเวนหาตู้เติมเงิน โดยใช้วิธีการเข้าไปใช้บริการหยอดเหรียญเพื่อเช็คระบบว่าเครื่องใช้งานได้ปกติ และฟังเสียงเหรียญที่ตกว่าในกล่องมีเงินมากหรือน้อย และย้อนกลับมาโจรกรรมตอนกลางคืน ด้วยการถอยรถกระบะมาชิดตู้ แล้วอุ้มขึ้นท้ายกระบะไป และไปงัดเอากล่องเงินออก จากนั้นนำตู้เปล่าไปโยนทิ้ง โดยก่อเหตุที่อำเภอนครปฐม สี่ จุด อำเภอกำแพงแสน เก้า จุด ตำบลกระตีบ สอง จุด รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า สองแสน บาท จบข่าว สวัสดีครับ